นั่งไปจนแถวไปถึงแถวหลังสุดเลยคุณเจมส์ มีทุกรุ่นทุกวัยนะคะเป็นแฟนคลับ ยินดีด้วยค่ะ เชิญค่ะ
อ่า ก็ขอขอบคุณนะครับผมทางมายาชาแนลนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ต้อยแอกเนอร์ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทางช่องสามด้วยนะครับแล้วก็ป้าแจ๋วที่คอยสั่งสอนแล้วก็ตบตบดูด่าอะไรให้เข้าที่เข้าทางมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับผมยังไงและที่สำคัญก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณ ผลโหวตทุกๆผลโหวตนะครับคือจริงๆแล้วผมก็รู้ตัวแหละครับว่าตัวผมเอง ยังต้องพัฒนาหลายๆอย่างอีกมากเลยครับผมแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนยังคอยเป็นกำลังใจให้รอวันที่ผมพัฒนาให้ถึงจุดๆที่ ทุกคนมีความสุขได้สูงสุดครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องเจมส์ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
เมื่อกี้นี้ที่น้องบอกว่าป้าแจ๋วตบตบตีตีไม่ได้ตบตีจริงๆนะคะ แค่ตบตบตีตีเรื่องการแสดงให้เข้ากรอบมากขึ้น เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะป้าแจ๋วใจร้ายไม่ใช่เลย และสิ่งที่น้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนว่าตัวเอง